Top Rope
คือการปีนแบบที่มีเชือกไหลผ่าน anchor หนึ่งเส้น จะยึดติดกับผู้ปีน และอีกหนึ่งเส้นจะมีผู้กุมเชือกสำหรับคนปีนทุกครั้ง ผู้ปีนก็สามารถปีนได้และปีนแบบ top rope นี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่ เพราะจะช่วยฝึกเรื่องเทคนิคการจับ การเหยียบ และความปลอดภัย เพราะมือใหม่มีความเสี่ยงในการตกจากหน้าผาค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงและกล้ามเนื้อที่ยังไม่แข็งแรง การปีนหน้าผาแบบ top rope จึงเหมาะสำหรับฝึกกล้ามเนื้อ ส่วนเรื่องอุปกรณ์ทั้งหลายต่างๆนั้นมีความปลอดภัย
ตอนนี้เรามารู้จักเรื่องของ top rope นะครับ top rope เนี่ย การปีนแบบ top rope คือ เชือกเนี่ยนะครับจะคล้องอยู่ที่ anchor เรียบร้อยแล้วนะครับและการปีนเนี่ย เวลาคนปีนขึ้นไปเวลาตกปุ๊บความอันตรายหรือว่าความตื่นเต้น ความเสียวนะครับจะน้อยกว่า lead หรือว่าปีนนำนะครับ ซึ่งการปีนแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ปีนมือใหม่ที่จะ หัดปีนนะครับแล้วก็ป้องกันอันตรายได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะคนที่กลัวความสูงตัวนี้จะช่วยได้อย่างดีเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะฮะว่าการปีน top rope เนี่ยการตกหรือการสะบัดหรือการปีนเนี่ยจะมีอากัปกิริยาอย่างไร ทาง ถ้าเราดูนะครับเราจะรู้สึกเลยว่าปลอดภัย safe นะครับ ต่อคนที่คิดอยากจะเล่นการปีนหน้าผาครั้งแรกนะครับเอาละครับก่อนปีนนะครับเราก็เช็คว่าเชือก เงื่อนปีนหน้าผาถูกต้องหรือไม่นะครับอุปกรณ์ใส่ครบถ้วนหรือไม่นะครับเช็คซึ่งกันและกันนะครับ เพราะข้างหลังเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้คนปีนก็เช็คคน belayer เช่นกันนะครับ ล็อกไหมครับถูกต้องนะ ถ้าแบบว่าถ้าเกิดไม่ล็อก คนปีนก็อันตรายเช่นกันข้างหลังเป็นไงครับ ครับ สายสะโพกดูให้ละเอียดนะครับ เอาละ ถ้าพร้อมปีนนะครับ และการปีนลักษณะนี้นะครับมุมนี้เรียกว่ามุม overhang มุมจะมีความเอียงเพราะฉะนั้นการปีนจะยากกว่า แนวตั้ง เพราะมุม overhang นี้น้ำหนักของตัวเราจะต้องถูกแขวนถูกดึงด้วยที่ มือเราเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้นจะต้องใช้พละกำลังมากกว่าเชิญครับ
Climbing ครับ
On belay ถ้าปีนไม่ไหว ครับ take อ่ะ เห็นไหมฮะปล่อยนั่งได้ ถ้าเกิดว่ามือหรือว่า ตัวเองเมื่อยมือสามารถสปริงไปมาได้โดยที่มือไม่ได้จับใช้เท้าสปริงกับหน้าผา นะครับสปริงไปเรื่อย มือได้จับได้นะครับถ้าเราปล่อยเลยเนี่ยมืออาจจะอยู่ไกลกับก้อนหินนะครับจะทำให้จับไม่ได้เพราะนั้นเราจะใช้เท้าคอยสปริงจนกระทั่งเรารู้สึกว่าพร้อมปีนเราถึงจะเอามือเข้าไปจับ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อพร้อมปุ๊บบอก
Climbing.
on belay ถ้าตก อึ๊บอึ๊บ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะ ประคองเขาได้และการตกของผู้ปีนนั้นไม่อันตรายก็คือหมายความว่าตกไม่ลึกนะครับอาการกลัวความสูงหรือความเสียวของเขาที่มีอยู่เนี่ยจะหายไปนะครับซึ่งแตกต่างจากการปีนแบบลีดหรือการปีนนำเพื่อเอาเชือกขึ้นไป นะครับ
Climbing.
On belay โอเค ตอนนี้เราจะพาเขาลงมาแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ยินเสียงว่า
Down.
โอเคลงนะครับ เราควบคุมเชือกขณะเดียวกันเราก็ดูด้วยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยถูกก้อนหินอะไรไหมไม่ใช่หย่อนอย่างเดียวนะครับสปริงไปเรื่อยนะครับสปริงปู้โอเค นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่คือการขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับเป็น สิ่งที่เราควรจะใช้เพราะว่าเราช่วยชีวิตเขาเขาปีนได้เขาปีนได้เราก็ได้ช่วยชีวิตเขาในคู่กันนะครับ เอาละเรื่องการปีน top rope ก็เป็นลักษณะคร่าวๆตามนี้แต่ถ้าเกิดปีนหน้าผาจริงนะครับ อาการหรือว่าความสูงหรือภูมิประเทศจะแตกต่างจากนี้พอสมควรนะครับแล้วก็จุด anchor นั้นจะสูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็บางทีสูงถึง30 เมตรเป็นต้น